ค่ะตอนนี้นะคะแพทก็อยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ท่ามกลางธรรมชาติค่ะ อยู่ทุ่งนาค่ะ มีต้นตาลเขียวขจีค่ะ จะบอกว่าระยะทางที่เราเข้ามาเนี่ยค่อนข้างไกลเหมือนกัน แต่ว่าเราก็ยังบุกมาถึงที่นี่ค่ะสำหรับผู้โชคดีคนที่แปดนะคะ ก็มาลุ้นกันดูว่าเขาจะฟินขนาดไหน หรือว่าเขาจะรู้สึกยังไงนะคะ ก็มาลองติดตามดูแล้วกันนะคะ
และผู้โชคดีคนที่ แปด ก็คือ น้องนนท์หนุ่มเมืองเพชรจากจังหวัดเพชรบุรี
โอ้ที่นี่มันที่ไหนเนี่ย <laughs> เขาต้องเห็นเราแล้วแน่เลยอะ <laughs> ไปบ้านไหน บ้านไหน <laughs> อ้าวมาแล้วอ่ะ ยังไม่ทันแอบเซอร์ไพรส์อะไรเลยอ่ะ สวัสดีค่ะ น้องนนท์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่าเราก็มาหาถึงที่แล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้สุดๆโอ้ยก็เต็มที่จริงๆครับวันเนี้ยก็
เต็มที่จริง
สุดๆครับ หวังไว้มากว่าจะได้แต่ว่ามันก็ได้
อ๋อ
รู้สึกไงตอนนี้รู้สึกไง ตอนนี้รู้สึกแบบพูดไม่ออกครับพี่
ตื่นเต้นตื่นเต้น
นี่เตรียมตัวมีเตรียมตัวอะไรปะ ก็เนี่ยไปทำผมมาด้วย นิมิตหมายที่ดีครับของคุณแม่ก็สัญญาคุณแม่ไว้ ถ้าเกิดโชคดีก็จะลดน้ำหนัก ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปครับขอจับมือหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ หนึ่งสอง แล้วก็ส่วนน้องนนท์พี่แพทมีของพิเศษจะให้
ครับ ครับผม
นี่ค่ะแตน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 
โอ้
จำได้ไหมคะ
จำได้ครับรางวัลที่หมอกได้ที่หนึ่งในการถ่ายรูป
อ่าอันนี้ก็พิเศษเลยค่ะ ก็อยากมอบให้นะคะ
ครับ ขอบขอบคุณมากครับ
ใครที่อยากฟินให้ชาว Hormones ไปจิ้นถึงที่แล้วก็ ติดตามรายละเอียดได้ที่ Facebook Hormones The Series